อันนี้คือปุ่มกดถูกต้องไหมฮะเนี่ย ให้เรามาสังเกตทองเหลืองเห็นไหม คุณเห็นทองเหลืองไหม คุณโฟกัสได้เห็นไหมถามเนี่ย เออ เนี่ยถ้าเกิดเรากดเบอร์ 3ไปเห็นไหม เห็นหน้าสัมผัสไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวชี้ดู อ่ะเห็นตัวนี้ไหมเห็นไหม กดปึ้งสัมผัสเนี่ยมันติดนะ อ่ะมาดูเบอร์ 2สัมผัสติดไหม เอาไหมอ่ะเบอร์ 2เนี่ยดูเบอร์ 2เนี่ยสัมผัสมันติดไหมมาดูเบอร์ 1เนี่ยมันติดไหม มันไม่ติดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยอาจจะกดแรงบ้างอะไรบ้าง มันอาจจะบิดมันอาจจะงอต่อไปเนี่ยในเมื่อมันกดไม่ติดใช่ไหม มันกดไปเนี่ยมันก็กดไปถึงให้เราแก้ปัญหายังไง ให้เราเนี่ยใช้ไอ้ตัวแหนบหนีบขนรักแร้เนี่ยบิดเข้าไปข้างในก่อน แล้วหาไขควงอะไรเนี่ยมาทำให้มันเป็น งอเพื่อที่จะยุบเข้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทำแบบนี้ดันดิ ดันเข้าไปดูดิเวลาทำให้ดูเนี่ย ดันให้มันงอเห็นไหม เห็นไหมถามเนี่ย ดันให้มันงอเนี่ยดันไปแบบนี้ เวลากดไปเนี่ยมันจะได้สัมผัสเห็นไหมสัมผัสยังเมื่อกี้มันไม่สัมผัสใช่ไหม เดี๋ยวมาเสียบพัดลมดูเมื่อกี้เบอร์ 1ไม่ติดใช่ไหมมาดูเนี่ยกดดิ เห็นไหมหมุนยังยากไหม ยากไหมก็กดไปดิเนี่ยเบอร์ 1เบอร์ 2เนี่ยกดไปดิไปดูหมุนไหม ยากไหม มันยากตรงไหนไก่แค่การแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยแต่ก็ต้องไปซื้อใหม่อีก